คุกกี้และข้าวเกรียบควายแคระขวัญใจเด็กๆจากบ้านควายแคระ เอส เค ฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม ต่อไป คุณข้าวและคุณโซดา
โอ้ครับ ศูนย์รวม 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 ครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซุ้มบ้านควายแคระนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามสวัสดีครับพี่หมออีกรอบหนึ่งครับเมื่อเช้าเจอพี่หมอโต้งคนแรกเลยที่ถือขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
เกือบเจ็ดโมงเช้าเจอกันแล้วนะครับพี่หมอวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็
งานควายที่ห้างครับ เอางี้กันเลยกัน
ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับ ที่เราเอาควายขึ้นมาอยู่บนห้างสรรพสินค้า ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอะครับ ที่ว่าปกติเอ่อควายเราก็จะโชว์อยู่สนามประกวดที่มันเป็นต่างจังหวัด เป็นพื้นดินพื้นทรายแล้วก็มีหญ้า แต่ว่าวันนี้ มันก็เป็นเรื่องของความแปลกใหม่ที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนห้าง ก็ ก็ดีนะครับ ผมว่ามันก็เป็นการยกระดับควายก็คือควายน่ะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตามท้องไร่ท้องนาทั่วไป คือควายขึ้นมาบนห้างก็คนที่มาดูเราเนี่ย ก็เหมือนเป็นอีกระดับชั้นหนึ่ง ก็คือเขาอาจจะไม่เคยเลี้ยงควายมาก่อน แต่ว่าเราเอาควาย มาให้เขาดูจนถึงห้างสรรพสินค้าเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจดีมากครับอาจารย์ครับ ครับผม
เหมือนเหมือนมาเที่ยวห้างแล้วมาเจอนี้มัน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
พี่พี่หมอว่าอันนี้คือครั้งแรกไหม
เอ่อครั้งแรกครับ
ที่มันใหญ่ขนาดนี้เนาะอืมอืม
ใช่ครับ เพราะว่าผมผมก็ไม่เคยเอาควายมางานแบบนี้ เราเคยจะไปที่เวิร์กพอยต์ครั้งหนึ่ง
อ๋ออันนั้นอันนั้นก็ไปออกรายการปกติ
อัน อันนั้นก็ อันนั้นก็เป็นรายการปกติท่านแต่ว่า
อืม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 
เราก็ไม่เคยที่จะเอาควายมาที่ห้างสรรพสินค้าแบบนี้
มาโชว์ที่ห้างนี้ครับ
ใช่ครับใช่
แล้วคราวนี้มันมี connection อะไรพี่หมอที่สามารถต่อยอดได้ไหมครับ
ก็
แน่นอนอยู่แล้วมีคนสนใจแน่นอนผม
ถูกต้องครับเรื่องการสนใจเนี่ยมาคนสนใจเยอะนะครับ แล้วก็มาสอบถามเยอะ ผมว่ามันก็เป็นอีกตลาดหนึ่งก็คือคนที่มาเที่ยวห้างแล้วมาเห็นแบบเนี้ย คือพูดง่ายๆว่าคนส่วนใหญ่ที่มาก็คือเป็นคนมีเงินเป็นคนมีตังค์
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จากที่เขาเคยซื้อรถ เล่นพระหรืออะไรก็แล้ว แต่ว่าวันนี้พอเขาเห็นควายเขาก็เกิดความสนใจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่า โดยเฉพาะควายแคระนะครับ ผมว่าวันนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก แล้วก็ คนมาถามเรื่องราคามาถามซื้อว่าต้องจองยังไงสนใจเพราะว่าคือเขาก็มองดูแล้วว่า
สนใจมากเลยเนาะอืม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 
มันตัวเล็กแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ นี่ก็คือ เป็นอีกตลาดหนึ่งครับ
ครับ
ที่คิดว่าน่าจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
วันนี้ไม่ได้เอาข้าวเหนียวมาเนาะ
วันนี้ข้าวเหนียวไม่ได้มาครับมาแต่ข้าวเกรียบครับ
เอาเอาเอาใครมาเชื่อห้ามครับ
ข้าวเกรียบครับ
อือหือ
ข้าวเกรียบนี่เป็นลูกของข้าวเหนียวครับ
ครับ
ครับ อันนี้เกือบเกือบสี่ปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้แม่พันธุ์ตัวใหม่ที่นำเข้ามาตุ๊กกี้ครับ
ปุกกี้
ก็เลยวันนี้เอามาสองตัว
อ๋อตุกกี้
ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากผมไม่เคยเห็นนะตัวนี้พี่หมอเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ได้ประมาณสองเดือนครับ
โอ
ตอนนี้ท้องข้าวเหนียว
้ท้องแล้วใช่ไหมครับว้า
ใช่ครับท้องข้าวเหนียว ก็คือเข้ามาผสมข้าวเหนียวเราเห็นเราชอบก็เลยซื้อเขา
วครับ ครับยังไงก็
ครับผม
ติดตามนะครับ
ครับผมครับ
บ้านควายแคระนะครับพี่หมอสราวุธ
ครับผม ครับ
เศรษฐกิจครับคนเดิมนี่แหละครับผม
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับผมครับ